ว่า อธิบายให้หนูฟังหน่อยดิ
ตัดใหม่
ว่าเกมนี้มันทำอะไรบ้าง
เกมนี้
ยิงซอมบี้
มัน
<laughs>
ใช่มันคือเกมยิงซอมบี้
แค่นั้นแหละเกมนี้มันยิงซอมบี้
อ๋อ ตอนนี้ผม private private
อ่ะละค่ะสวัสดีทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม WORLD WAR Z เกมนี้มันคือเกมยิงซอมบี้แค่เนี้ยนะ โอ้สาระ
ใช่
สาระเลยจริงๆเกมนี้แค่ยิงซอมบี้แค่นั้นแหละ
อยากจะบอกชีวิตรอดก็ไม่ได้เหมือนเหมือนเหมือน Left four Dead ถูกปะวะ
เรา
คล้ายๆคล้ายเลฟโฟร์
เราเราจุดประสงค์ของมันคือเรายิงซอมบี้แล้วก็ขึ้นฮอแค่นั้นนะ
ใช่แต่มันมีความยากของมันอยู่
อ่ะ มันต้องสนุกแน่ๆเว้ยคนดู
เฮ้ย Classic Battle Rifle นี่อาชีพไหนใช้วะ
คลาสสิกแบทเทิลไรเฟิลไม่มี
อย่าลืมนะ เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์
น่าจะต้องเก็บ
กดแชร์ follow คอมเมนต์กับใต้คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะกับ World War Z
เอ้า แล้วมันเราจะเก็บ เก็บ ไอ้นี่ ปืนมันได้ยังไงอะ
แรกโอ้
ก็ไม่รู้น่ะสิ
มาหมดทุกคนแล้ว
มากับทีมงานไร้คุณภาพ
ไม่ก็อาจจะ
โอ้ย
ทีมงาน
เป็น
อนุบาล
บางคลาสมีไหม
คุณภาพดีจัดๆโถบอกไรคุณภาพ
เหรอ คนแรก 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 บัตเตอร์ฟักเกอร์นี่ก็คือใครครับ
ก็เลยพูด
จานพีท
ไม่ใช่แล้ว
จานพีท
ไม่ใช่แล้ว
โคตรต้มเลย
<laughs>
บัตเตอร์ฟักเกอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ด
พี่มุกเลือกคลาสได้นะ
ฮะ
พี่เป็น medic เปล่า
medic คืออะไรอะ
อ้าวอืมพยาบาลไงหมอไงอะไรเงี้ย
นี่ไงก็น่าจะใช่แหละเนี่ยดูชุดดิ
อืมอืมพี่พี่กดคลาสสิกดตรงของผมมันมีกดตรง custom อะ
กดตรงไหนอะ
คลาสเห็นคำว่า class C L A S S อะ
คาร์ด โอเค เห็นแล้ว
นะฮะแล้ว medic M E D I C อะพี่กดไป
อ่ะฮะ
แล้วพี่ก็กด back ออกมาอ่าพี่เป็น medic แล้วตอนเนี้ย
พี่จะเปลี่ยนคนไม่ได้เหรอ
แล้ว เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
<laughs>
เปลี่ยนตรงไหน
เปลี่ยนได้แต่ว่าทุกคนเลือกตัวละครกันหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
นั่นน่ะสิ
ถ้าพี่เปลี่ยนนี่มันจะ
ไม่เป็นไรเล่นผู้ชายก็ได้เราดิ
บิดเบี้ยวพี่ลองเปลี่ยนก็ได้
มันมีผู้หญิงคนเดียวในในในแต่ละ character อ่ะ
ในโตเกียวมีเหรอมีผู้หญิงคนเดียวเองเหรอ
อืม
ใช่
เอาแล้วใครเนี่ย
เหมือนจะใช่นะ
แล้วใครเนี่ย หาอะไรเนี่ย
ให้มันลามไปหาพี่ท็อปพี่พีนแล้วอะ
เอา lady ดิ lady ดิ
อ้าวโดนแย่งตัวเฉย <laughs>
ใครแย่ง
ทำไมกูเป็นฮิโรจิไม่ได้วะ
เอาสลับกลับไปละ
<laughs>
ทำไมหนูทำไมหนูไม่โดนอะไรเลยอะถ้าจะเดิม ว้าวว้าวว้า ทำไม
กี่ครั้งจะผ่านวะตาเนี่ย
จริงจริง
นี่รอบเดียวก็ผ่านแล้ว
หนูว่านะพี่พี่
เออรอบเดียวก็ผ่านแล้ว
นี่อย่างชอบเลยเราเดียวผ่านเลย
รอบเดียวก็ผ่านแล้วแต่หนูหนูว่า
มาสี่คนเต็มขนาดเนี้ย
หนูว่า
ขนม
หนูจะแคสเกมทำเสียงน่ารักน่ารัก
นี่ขนมว่ะ ผมอยากได้สี่กะโหลกจริงเลย
อายะ
สามกะโหลกยังไม่รู้จะรอดไหมเลย
มีใครสนใจกูเลย
ผมตีกะโหลกให้ปืนสั้นปืนเดียวพอ
<laughs> ใช่เหรอวะ
เออ
เราต้องสนีคใช่ไหม
มามีใคร มามีใครสนใจกูเลย
อะไรมุก
เราต้องสนีค
ว่าจะจะแคสเกมแล้วทำเสียงน่ารัก
นี่ไงมาครบทุกคนเลย
อุ้ยเรือยอชต์
เลยเหรอ
เรียกเลยยักษ์พี่
ติดโควิดเล่าพวกเนี้ย
มันไข้หวัดนก
เดี๋ยวเราจะฆ่าพวกโควิดให้หมดเลยเว้ย
We have to cut through here.
มา
We can still get on that ship.
เอาอะไรใช่
Take down anything that moves. We can't have them following us.
มู มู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 ไปไหนอะ
Quiet. You'll get us killed.
เฮ้ยเขาบอกไฟเอ็ดอะไม่ทันแล้ว
โอเคโอเค โอเคมาไป
ไม่ทันแล้วพี่ ไฟเอ็ดอะไม่ทันแล้ว
ขึ้นมาไป
พี่ท็อปกระตุกไหม
ไม่นะ
โอเค
อันแน่ไม่ได้ตะครุบกูหรอกไอสัตว์
แสดงว่าพี่มุกจะลงนี่เราต้องเซ็นเซอร์พี่ท็อปไว้ไหม
<laughs>
สามเต็ม
เฮ้ยพี่เก่งแล้วไอ้ มาเลย
หลังเข้าฮัลโหล
Learn to aim! I'm never gonna get used to that smell.
โอ้พี่มุกเล่น medic ใช่ไหม พี่กด
เฮ้ยเฮ้ย
กลาง
แทงเกอร์มา
อะไร
หลบก่อนกู เออ
เรียบร้อย
ฟันหลังฟันหลังพี่เจ็บ
อุ้ย
ฮะกดอะไรนะกดอะไรนะฟังนะ
พี่กดเมาส์กลางกดลูกกิ้งกลางอ่ะพี่เห็นปะ กดใส่ผมอ่ะ แล้วผมอ่ะก็จะได้ เหมือนแบบ กดเมาส์กลางนะพี่
มีกล่อง มีกล่อง
ถ้า เอ้ยกดเมาส์กลางพี่ยิงใส่ตัวเองนี่หว่าลืมมันยิงใส่เพื่อนไม่ได้ พี่เห็นหลอด
ปืนอะไรวะ เฮ้ย ปืนสไนว่ะ
ไหนอ่ะพี่ขอขอไม่ทันละ
อ้าว เก็บมาละ
ไม่เอาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่พีท
Keep your eyes peeled.
ไปด้านนี้ไม่ใช่หรอ
Something's off.
มาเก็บ
พี่พีทอยากฟาร์ม
เฮ้ย
มีคน
ปาระเบิดใส่กูเฉย
ไปไหนกันแม่เนี่ย
มาตามมาแล้วมาแล้ว
กระสุนหมดแล้ว
มาฟาร์มของนี่
กระสุนปืนลองหมด แล้ว
The street is blocked on both sides.
ปืนลองเหรอ เพราะว่าปืนลอง
ปืนหลักเขาต้องเป็นปืนอะไรวะ
This battle was recent.
ที่จริง
ปืนหลักไม่มี
Keep moving.
สวัสดี
การพิษใช้แค่มีด
พี่ พี่ที่จะเก็บ
เฮ้ย
โควิดละ
เฮ้ย น่ากลัวนะเสียงหลังจากเนี้ย <laughs>
Kill the screamer!
เฮ้ยสตรีมเมอร์ผมขอ
สตรีมเมอร์อยู่ไหน
แต่ผมยิงแตก แล้ว
Up on the bridge.
เฮ้ยมี Tanker เอ้ยมี Charger มึงอย่าวิ่งมาทางกูเลยเพื่อน กลัว
ก็ทำหลังเลยพี่
เฮ้ยกระสุนจะหมดว่ะ
ก็ปืนลองเฮ้ยผมก็จะหมดเหมือนกัน
Reloading!
โอเค โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
We can get on that track up to the bridge.
จานทำไมเรามาสองคนวะ
อืม
ไหนวะ
เราแนวหน้าอยู่แล้ว
อยู่ดีๆผมแม่งโดนตบหลังเฉย
พี่มุกมาต่อยมา
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
บึ้ม
นี่พี่ขึ้นนี่
อืมได้ปืนคอไปทำอะไรได้วะ
ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวยิงให้
ขึ้นไงขึ้นไง
กด spacebar
กด space bar
ขึ้นมาขึ้นมามุกมันปล่อยแก๊สพิษ เร็วเร็ว Charger มาไอ้มุกขึ้นมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
Yes, sir.
Yes, what?
ให้ กำลังใจคนยังไม่หัดเล่นนะ
We could get through the gate now!
ทิ้ง เอ เค แล้วเอาเล่น เอส เอ็ม จี ดีกว่า ต้องมีคนกระโดน
มันชาร์จหนูพี
Big one is down, finally!
่
Oh, I need to be more careful.
ตายละ ตายละ กระสุนแม่งหมดแล้วว่ะ
เออหมดแล้วหมดแล้ว
หมดทุกปืนเลยอ่ะ
มีที่เติม มีที่เติมตรงนี้
Come check this out.
นี่นี่นี่มีที่เติม
อยู่ตรงไหน
มี เอ เค แล้ว
เอ เค จานพีทไม่ใช่หรอ
ใช่ทิ้งไปเมื่อกี้ จะเล่นเอส
เอาเอา
เอ็มจี
เอเค จานพีทมาใช้ดีกว่า
เดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวตั้งฟอร์มให้
ไม่กดนี่ผีน่าจะโถมมาแน่เลยว่ะ
อ้าวมันเปลี่ยนแล้วมันได้ของด้วยเหรอ
ผมว่า
ไม่ได้ว่ะ
กดเลยมาก กดคลิกดินแบ็ค
กดเลย เตรียมพร้อมที่ปืนใหญ่แล้ว
กดละ
มาเลยไอ้พวกหนูหนู รู้จักพี่แลมโบ้เปล่า
วู้จังเยอะ
มา
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
พี่โคตรหา
มีป้อมปืนอยู่นะตรงนั้นอ่ะ มีปืนอยู่
มันต้องอย่างนี้ไหมพี่
เดี๋ยวสรุปกูใช้ปืนนี้หมดตั้งแต่เวฟแรกนี่เหี้ยเลย
<laughs> มีไมโครเวฟหนึ่ง
เฮ้ยมีข้างหลัง
ใช่เหรอ เออ
มันกระโดดลงมา
เฮ้ยอยู่ดีๆก็ซัมมอน เฮ้ยระเบิด
อุ้ย
เฮ้ยทหารหรืออะไร
โดนเต็มเต็ม
หืม
ทหารเราเหรอ
ใช่เราต้องเด็บไว้
ไม่ได้ไม่ได้ช่วยควยอะไรเลยทหารเนี่ย
Yes, sir. We are clean.
They're clean. Move on.
มุกไปไหน
อืม
น่าเห็นไหมคนเล่นแรกๆเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกคน
Clear the gate.
<laughs>
Team four, this is Command.
ก็มันบอกว่า
I need you to move to the fuel depot. I'll update you with orders.
มันจะหาไม่เจอเว้ยว่าไปยังไง
Fuel depot.
โอ้ยไอ้พวกติดโควิดอย่าไปอยู่ใกล้
No one is allowed to go through here.
โอเคโอเค
Check with command.
โอเค
We're going to the fuel depot.
ไปแล้วไปแล้วโอเค
Carry on.
ปืนนี้แล้ว
All together? Good.
ระเบิด
Let's go. This thing is chaos, man.
อืม ระเบิด
We'll be lucky to get out.
ไปเร็วไปรวมตัวกันตรงนี้
I think it's pretty organized.
ผมว่ามันต้องมีอะไร
If we don't get on that ship because of this fuel depot side trip. Command, we're moving inside the fuel depot.
ไม่สนุกดีนะ
มัน มันเหมือนบอกว่าให้ขึ้นข้างบนต้องขึ้นด้านไหนวะ
To the tanks.
มารวมกันก่อน
There's going to be nothing left.
อุ้ยอุ้ยเยอะ
Blowing the depot will create
<laughs>
mainland and the ship.
I'll look for the explosives.
Place Explosive Charger
ซูซานามิ
ไอ้เฮียวิ่งมาเต็มเลย
โอ้ยเยอะเปียก
ฮะ
เยอะมากเยอะมาก
กำลังเข้าเลยอะไม่ไม่ใช่
Breaking in.
อัดคลิปอยู่
ต้องไปที่ข้างหน้าเหรอวะ
แป๊บนึงนะ
เฮียแย่ละ
อยู่ไหน ตัวอะไรอะแก๊ส
I'm never gonna get used to that smell. I see a big
ชาร์จข้างหลังข้างหลังนี่ไหน
อ๋อทำไมหนีขึ้นข้างบนกันหมดแล้วอ่ะ
มันให้มา carry อะไรสักอย่าง ซี โฟ ให้แบก ซี โฟ ไปไหนวะ
Going to ring it up.
มาแบกกันคนละอันดิมันมีอยู่สี่อันอะ
ไหนไหน
มันบอกให้ carry เลยนะ
โอ้อะเฮ้ยเก็บคนละอันนี่
มันบอกว่าให้แครี่ถือ <laughs>
เรานี่แหละแค่นี้
อ๋อให้ไปวางตามจุด
ไปไง
มันจะมีจุดบอกใน map อะเห็นปะส้มๆอ่ะวิ่งไปแล้วกด E วาง
โอ้ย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 
Multiple swarms approaching the port.
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย บึ้มบึ้มแล้วบึ้ม
โอ้ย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 
มีให้ carry เลยไม่ได้เจอ
เหลืออีก สองลูกที่ยังไม่ได้วางว่ะ
Using a stim boost.
ใครยังไม่วาง
หนูไงหนูไงหนูยังไม่ได้วางวางตรงไหน
วางแล้ววางแล้วกูวางแล้วกูจะโดนตบแล้ว
วางให้วางแปดที่อ่ะ
ไม่ดูตรงไหนว่าตรงไหนมาให้วาง
มันมีข้างล่างมันมีข้างล่างอีกต้องไปเก็บข้างล่างอีก
Kill the screamer!
โอ้ยแตกแตก
โอ้ยิงยิงจังเลยเวน
ลมอยู่ลมเร็วอยู่ลมเร็ว
โอ้ โดนว่ะ
ไปล้ม
มาแล้วมาแล้ว
ฟันมันทำไมวะ
ใหญ่ๆไปยืนที่พิษ
ถอยแล้วถอยแล้ว
That screamer needs to die!
เอ้ยยิงสตรีมก่อน
ไอ้เฮีย Charger มา เฮ้ยโดนตบอยู่ข้างบน
เราไปช่วย
Me, get it off!
ตายแน่ๆตายแน่ๆกูว่าแล
Somebody help me!
้ว
เฮ้ยตายเหรอ
มาตอนเลือดจะหมดไอ้เฮียนี่
มันยังดึงได้เนี่ยที่จะขึ้นไงวะ
ผมอยู่ตรงเติมกระสุนน่ะ
โอ้โหปล่อยไหม กำลังมา
Please! I see a bull! I can't get up! You shot! Reloading!
นี่ Battle Rifle
ป๊อปไปก่อนอยู่นิ่งๆ เหลืออยู่ตรงสุดท้ายคนเดียว
เฮ้ย นี่คลาสสิก
The bull is dead!
เฮ้ย classic rifle โหดนะเนี่ย
โอ้โหดีมันเสียงมันดังเลย
เฮ้ยเราปั๊มยายังไงนะ
กดเลขสี่ กดค้างนะ
I've got eyes on a hazmat!
อุ้ย
Keep your eyes peeled, something's off.
อุ้ย
แต่ว่า
อุ้ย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 
ไป ก่อนไปก่อนไปก่อน
มุกมุกยิงให้หน่อยข้างหลัง
Don't... Stay clear. There's one hiding.
โอ้โห
นี่ต่อวะอยู่
ต้องล้างตาก่อนเดี๋ยวกูตายเอื้อ
เหลือ
ไป
เลือดจะหมด
ระเบิดอันสุดท้ายแล้ว
จะหมด
มีที่เติมกระสุนอยู่นะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ใคร
Command! The
ไปดิไปดิ
ใครมีเลือดบ้างใครมีเลือดบ้าง
explosives are set!
ไม่เหลือแล้วหมด
เลือดแบบปิ่มหลอดเลยตอนนี้
แล้วแล้วแล้วเออแล้วชุบให้เพื่อนได้ยังไงหนูชุบให้เพื่อนได้ยังไง
On our way.
มันต้องไปใกล้ๆแล้วกดสี่ใส่เพื่อนอ่ะ
กดสี่
เฮ้ยอย่าอย่ายุ่งกับกู
ก็เปิดประตูแล้วมามามา
เอื้อ
Are all the other ports clear?
The Niigata and Sapporo ships already arrived in Kamchatka.
แล้วผมเปิด ประตูแล้ว
You don't stand a chance!
ออกมาออกมาออกมา
ล้มเป็นว่าเล่นเลยกู
พี่ล้มเก่งจังวะ
เออเหมือนอาร์
แม่ง
โอ วี
เลือดจิ่มแมวเลยกู
อุ้ยอุ้ย
นั่นไง
ใช่ไง
อืมถ้าห้าเปอร์เซ็นต์จะมี
Can't let that happen again.
โอกาส จะกลายเป็นซอมซอมบี้ซอมบี้
หาปืนก่อนกระสุนสามนัดอะ
อ้าวไม่เติมมาเหรอ
ไม่เติม
เราไม่เป็น
นี่ยายายาอยู่นี่
จะหมดเงียในถัง
เห็นยา
ไหนวะ
จานท็อปเนี่ย
เห็นแหละ
ก็นี่ไง
หมดแล้ว กระสุนหมดแล้ว
Cover me, I'm reloading!
เดี๋ยวน่าจะถึงจุด save มั้งมีปืนลูกซองอยู่ตรงนี้
ตรงไหนพี่
นี่ปืนกล เนี่ย
นี่มุก
Just fine.
มุกเอาปืนนี้ไปเล่นก่อนลูกซองเนี่ย
This will be useful.
ให้หนูได้ปืนอะไรก็ไม่รู้มา ปืนร้อย
ไปเร็ว
ปืนร้อยนัดเหรอ
ใช่ ใช่ใช่คล้ายๆร้อยนัด แต่มันจะ หมดนะกระสุนนะ
Nobody's getting past this!
นี่ไงตรงนี้มีที่เติมตรงนี้มีที่เติม
มีอยู่ร้อย
โอเค
มี กดสามใช้อะ
ไม่ไม่หนูหนูเอาปืนมาแล้วพี่แต่หนูกดใช้ไม่เป็น
กดสามกดสาม
We got a report of a swarm coming in.
รู้แล้วรู้ แล้วรู้แล้ว เมื่อกี้กดใช้ไม่เป็นเลยไม่มี
A big one.
ปืน
We're the only thing between them and the ship.
เอาวิ่งช้าเฉย
Are there others coming?
We're it!
อืมเดี๋ยว น่าจะมี defense อีกรอบ
Help us get this place locked down!
ไหนว่าตั้งป้อมปืนมันน่าจะต้องไอ้นี้แน่เลยว่ะ
Auto turret ready.
defense ไอ้เหี้ยด้านหลังเราเนี่ย
I can make this work.
Charger มึงมาอีกแล้วเหรอวะ ไปตายก่อนเลยไป
แผ่นไฟฟ้าวางตรงไหนดีวะ วางนี่ดีกว่า
Reloading!
อยากได้ เอ็ม สี่ เลยว่ะ
Voltage grid ready.
เริ่มแล้วนะ
อือฮึ
You've done your country a great service.
It has been an honor to serve with all of you.
โอ้โหมาด้านนี้ว่ะ
อะไร
นี่
ด้านซ้าย
ลงจากรถเนี่ย
Fish in a barrel.
โอ้ยใครยิงกู
Watch your fire! Pop them down! All crew aboard.
ทหารแม่งไม่ช่วยหาเลยเลยวะ
Now loading the last of the cargo.
เฮ้ย
เหี้ยทหารเป็น
โอเค
ทหารเป็นซอมบี้เวน เฮ้ย
บางอาจ
พี่มาทางนี้พี่มันมาทางนี้
เจ็ดปะ
ไอ้สตรีมเมอร์มันอยู่ไหนวะอ๋อเจอละ
You shot me!
Screamer
Fire in the hole!
I need some ammo!
ล้างน้ำตาเจง
ไอ้เฮียนี่โยนน้ำใส่หน้ากูอีกละ
<laughs>
เดี๋ยวมันตบกิ้งเลย
They're coming from the tunnel!
ยังไม่หมดอีกเหรอวะ
หมดเถอะขอร้อง
ไอ้ซ่อมป้อมปืน
โอ้ยเอ้ยใครมาทหารเหรอ
พ่อผมเป็นเด็ก
เฮ้ยชาร์จ
โอ้ยโดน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 ชาร์จโดนชาร์จ
It's got me!
โอ้ยมี่แม่งอยู่ในดงตีนอ่ะ
ก็บวกอยู่เนี่ย
<laughs>
ล้างไปเยอะ เดี๋ยวจะตามคอมพี่แล้ว
จะกลายตรงไหนวะเลือดยังเต็มอยู่เลยแม่ง
I spotted a stalker up ahead!
ยังไม่หมดอีกเหรอวะ
ช่วยพี่ช่วยพี่
นี่ไงช่วยนี่เร็วๆเร็ว
Too close.
ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยพี่
พี่พี่ไม่ได้แทงนะ
โอ้โห
พี่ต้องเล่นสายนี่เว้ย
ช่วยช่วยมุกหน่อยช่วยมุกหน่อย
เรื่องของล้างตา
ล้มว่ะอื้อหือ
ไอ้เฮีย ล้มกันหมดเลยเหรอ
ใช่
แย่ละ
เอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ <laughs>
เออ
โอ้โห
Go, go! Get to the
เยอะจังอ่ะ
ไปไปที่เรือ
Fish in a barrel.
เฮ้ยเป็นซอมบี้แล้ว
ตายแล้วกู
ใช่นี่ นี่พี่พีทก็ได้ ทำไมเป็น
ล้มหมดเลย
เขาเป็น
<laughs>
มาผมจะไล่ฟันหมดเลยด้วย
ไม่ก็มีเป็นตัวตีใกล้อ่ะมันเยอะแล้วอ่ะ
เรียบร้อยโดนกัดแน่ กัดแม่งเลย
จัดมัน จัดพี่มี่
พี่มันจะกลายซอมบี้แล้ว เรียบร้อย
<laughs> โหดว่ะเว็บนี้
ไหนไหนแค่บอกตาเดียววะ
<laughs>